เพื่อนๆวันนี้พี่ทิพย์ก็จะมามีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆดูได้นะคะตรงก้นกระทะของพี่ทิพย์ที่ทำกับข้าวไปเมื่อกี้ แล้วก็ไฟมันแรงนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งนะคะที่มันติดก้นกระทะสแตนเลสนะคะ พี่ทิพย์ก็มีเคล็ดลับเล็กน้อยๆมาฝากเพื่อนๆที่ชอบทำครัวนะคะ ที่ กระทะในบ้าน ตั้งเตาแก๊สก็ช่างเตาไฟฟ้าก็ช่าง มัน ไหม้อย่างนี้นะคะ อย่าไปขัดไปขูดมันนะคะ อย่าขูดเด็ดขาดนะคะ อย่าใช้สกอตไบรท์แข็งๆหรือฝอยขัดหม้อไปขัด นะ เพราะว่าพื้นผิวมันจะเป็นรอยแล้วเวลาทำกับข้าวครั้งต่อไปมันก็จะไหม้อีก แล้วก็จะไหม้หนักกว่าเก่า แล้วก็จะติดลึกกว่าเก่า ยิ่งขัดมันก็ยิ่งสึก ไปเรื่อยๆเนาะ เอามาดูวิธีและก็การทำของพี่ทิพย์นะคะ ว่าจะทำยังไงมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ขอแค่เพื่อนๆมีมะนาวในบ้านหรือ หรือน้ำมะนาวที่เป็นขวดนะ ไม่ใช่น้ำมะนาวไอ้ ที่เราบีบบีบไว้ก็ได้นะคะ แต่เป็นมะนาวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ เอามาทำอย่างนี้นะคะ บีบเข้าไปนะ บีบน้ำมันหมดไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ถู ถูให้ทั่วกระทะน่ะ เพราะว่ากระทะสแตนเลสนี่คราบอาหารมันติดดีเนาะ มันก็ พวกขมิ้นพวกน้ำพริกแกงเนี่ยทาให้ทั่วเลยค่ะ ทาไป เพื่อ มันรักษาคุณภาพของ หม้อเราได้ด้วยนะ ใส่ติ้งเลยนะคะ เวลาเราล้าง อันนี้ก็ถูไปอย่างนี้นะคะ ทำได้ตอนหม้ออุ่นๆก็ยังยิ่งดีนะคะ ความอุ่นของมันจะช่วยอีก ระดับหนึ่งเนาะ อันนี้เมื่อเมื่อถูให้ทั่วอย่างนี้แล้วก็ นะคะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ เราค่อยมาล้างออก มันก็จะล้างร่อนออกง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะ มาทำต่อให้ดูนะคะ เพื่อนเอ่อเมื่อกี้มะนาวซีกหนึ่งมัน ไม่พอนะคะ พี่ทิพย์ก็ เลยไปใส่ไปหมดครึ่งลูกนะคะ อันนี้ใช้ครึ่งลูกนะคะ อันนี้ก็แช่ไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ แช่ทิ้งไว้ ไม่เป็นไรนะ กระทะไม่มีปัญหา แล้วก็จะถูอย่างเงี้ยค่ะ ถู ถูอย่างนี้ก่อนนะคะ เอาเปลือกมะนาวถูด้วยก่อน ขอบมันแห้งหมดแล้ว เพราะว่าไม่ได้ปิดฝาไว้แล้ว นี่ค่ะ มันก็หลุดออก หลุดออกอย่างนี้เนาะ เพราะว่า มันไหม้หนามากอะเที่ยวนี้ <laughs> ก็เลยเอามาใส่ เพิ่มให้เพิ่มความในไอ้นั่นมันไปเห็นไหมมันจะหลุดออกอย่างนี้เลย นะ อันนี้ถ้าล้างก็ล้างออกแล้วล้างเอาสกอต ไบนุ่มๆนะ แกนี่เอามือ ดันให้ดูเพราะว่ามะนาวมันเปลือกมะนาวมัน ข้างในมันก็จะนิ่มๆที่ที่จะชอบใช้เอาเปลือกมะนาวถูก่อนนะคะ ก็ ลองไปทำนะคะเพื่อนๆก็ถ้าเป็นในทางด้านหลังของ ของอะไรนะ ของกระทะนะคะเพื่อนๆก็เอาเป็น แช่นะคะต้องผสมต้องใช้กดมะนาวที่เป็นขวดที่เขาขายเป็นขวดนะคะตัวนั้นจะแรงกว่า ส่วนตัวนี้ มันจะเป็นไอ้มะนาวสดนะคะ ไอ้ตัวกดมะนาวต้องใส่ถุงมือหน่อยนะคะตัวกดมะนาวที่เป็นขวดน้ำมะนาวเป็นขวดนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็ใช้ไอ้เนี่ยอันนี้มันจะไม่คมแล้วนะคะ จริงๆเขาใช้ไอ้ฟองน้ำตัวนี้นะคะ ฟองน้ำตัวนี้ถู เนี่ยก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง ฟองน้ำนี่ถ้าเป็นไอ้ตัวที่ อย่างนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่สกอตไบรท์นะคะตัวนี้มันไม่ใช่สกอตไบรท์นะคะที่ที่คมๆแข็งๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ลวดนะ ทีนี้ก็ถูได้ แต่ นะคะถูเบาๆนะคะถ้าเป็นตัวนี้ก็ถูเบาๆ ก็จะใส่ สไลด์ไปเลยนะคะ ใส่สไลด์ไปเลยเติมน้ำ เพราะไอ้น้ำตัวนี้มันดูดไปหมดละสกอตไบรท์มันดูดไปหมดละ เนี่ย มันก็หลุดออกง่ายๆเองนะคะ ไม่ต้องไปอะไรมันมาก เอานะคะเดี๋ยวขอที่ทิศขัดก่อนนะคะแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ดูได้เลยค่ะนี่ ก็เอาที่ทิศวางต้องวางกล้องนะเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ใช้มืออีกอะมันก็จะยิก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 นิดหนึ่งนะคะ ก็ มันไม่ได้ทำอะไรนานๆก็เลยไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนี่ค่ะก็จะสังเกตได้เลยว่า เมื่อเช็ดออกมาแล้ว มันก็จะวาวอย่างนี้นะคะ เหมือนซื้อมาใหม่เลยนะคะ อันที่เป็นรอยนี่คือรอยที่ทิศใช้ช้อน ตักกับข้าวในในนี้เมื่อวาน ขูดแรงไปตักแรงไปนิดนึง กระทะเลยเป็นรอย เหมือนรอยขีดนะคะ เนี่ยเราก็เอาออกอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะพี่กะทิก็จะน้ำล้างพวกนี้ออกให้สะอาดแล้วก็คว่ำไว้นะคะหรือไม่ก็ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะคะกระทะ สแตนเลสนะคะจะให้มันเงาอยู่ตลอดก็ ใช้ผ้าสะอาดเช็ด เก็บใช้ได้นานอันนี้ไม่ต้องไปขัดอันนี้ไม่ใช่รอยขัดนะมันเป็นรอยที่เขาตกแต่งมาอย่างนี้ เป็นรอยดั้งเดิมของมันที่จะเป็นรอยก็ตรงนี้ นิดเดียว เนี่ย ที่ใช้ช้อน <laughs> ใช้ช้อนไอ้ นานา ขูดมันวันก่อน ขูดไอ้ ตักข้าวอ่ะมือหนักไปหน่อยโอเคนะคะถ้านี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ